ไม่ใช้หัวโขกก็ได้ เลดั๊ค แชมป์มวยพม่ากร่างไม่เลิก ท้าบัวขาวอีกรอบ ความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเดฟ เลดั๊ค นักมวยชาวแคนาดา ดีกรีแชมป์เลธเหว่ย มวยพม่าคาดเชือก ที่ออกมาท้าทายดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทย ออกมาเผชิญหน้ากันบนสังเวียน ซึ่งก่อนหน้านี้นักชกวัย 28 ปีที่ปัจจุบันเป็นแชมป์เลธเหว่ยโลก มีความต้องการที่จะวัดฝีมือกับบัวขาวแบบจัดเต็ม โดยจะขอใช้ศิลปะการต่อสู้มวยพม่า หมัดเท้าเข่าศอกและหัว ปะทะกับศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย หมัดเท้าเข่าศอก แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าทางฝั่งพม่านั้น การใช้หัวโขกถือเป็นเรื่องปกติ แต่กับมวยไทยนั้นและกีฬาต่อสู้แขนงอื่นๆ การใช้หัวโขกถือเป็นการทำผิดกติกาที่รุนแรง ทำให้ไฟต์นี้ส่อแววว่าจะไม่เกิดขึ้น เนื่องจากทางเพจบัญชาเมฆจิม ได้โพสต์ขำๆว่า เอาหัวโขกแบบนี้ไปชวนคนอื่น อย่างไรก็ตามล่าสุด นักชกขวัญใจของชาวพม่าที่ได้เห็นข้อความดังกล่าว ได้ออกมาท้าทายอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ว่า He afraid of my headbutt. I already agree to no headbutt. เขากลัวการใช้หัวโขกของผม ผมก็พร้อมที่จะจัดการต่อสู้แบบไม่มีการใช้หัว สำหรับนักชกเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตร นั้นถือเป็นขวัญใจของชาวพม่า เนื่องจากโพสต์ยกย่องศิลปะการต่อสู้เลธเหว่ย มวยพม่าคาดเชือก ว่าเป็นที่หนึ่งของโลก แม้เจ้าตัวจะเคยร่ำเรียนมวยไทย และใช้หากินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตมาก่อนก็ตาม ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปใช้ชีวิตที่พม่า ส่วนการชกของทั้งคู่จะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้แฟนๆต้องติดตามกันต่อไปนะครับ